กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส จัดพิธีร่วมลงนามแสดงปฏิญญากับภาคีเครือข่าย กระทรวงสาธารณสุข สธ.ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย TPAC สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล และภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม วิชาการ ชุมชนท้องถิ่นในการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย การเล่นกีฬา และการออกกำลังกายภายใต้คอนเซปต์ Move More Give More Together พร้อมยืนยันเจตนารมณ์ และยึดมั่นในอุดมการณ์ ช่วยให้คนไทยมีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอต่อการป้องกันโรคภัย และมีสุขภาวะที่ดี รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน ไปชมภาพบรรยากาศ และฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สำหรับการประชุม วิชาการกิจกรรมทางกายประเทศไทยครั้งนี้นะครับ เราก็เป็นการระดมนักวิชาการและผู้ทำงานด้านส่งเสริมสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะประเด็น ส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ โดยการมีการนำเสนอผลงานวิชาการที่อัปเดตนะครับ แล้วก็ ดู ความเห็นต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ move นะครับไปข้างหน้าคือมองไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ คนไทยเราเนี่ยกิจกรรมทางกายเราได้ ลดลงนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ จากที่ก่อนหน้าโควิดเนี่ยคนไทยมีกิจกรรมทางกายนะครับถึงเกือบ 75% นะครับลงมาเหลือ 55 ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆขยับนะแต่เราคิดว่าเราต้องอาศัยการทำงานร่วมมือกันนะครับ ทั้งภาคส่วนวิชาการที่จะต้องทั้งเฝ้าระวังดูข้อมูลหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ แล้วก็ร่วมกันผลักดันให้เกิดนโยบายที่จะทำให้คนมาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แล้วก็ที่ สำคัญนะครับก็คือการรณรงค์ขับเคลื่อนสังคมนะครับ ตอนนี้เราเห็นความร่วมมือนะครับทั้ง องค์กรภาครัฐนะฮะสสสเองกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อีกหลายกระทรวงนะครับ WHO วันนี้ก็ได้มานะครับ WHO เนี่ยได้ช่วยให้เห็นภาพเลยว่านโยบายระดับโลกนะข้อมูลระดับโลกเป็นไง ซึ่งของไทยเราเองเนี่ยเราก็ยึดโยงนะครับมีการสอดคล้องซึ่งกันและกันนะครับเรา ใช้ยุทธศาสตร์ในการทำงานของประเด็นนี้นะครับก็คือเรียกว่า 3 Active นะครับก็คือ Active People นะฮะคนเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็ที่ 2 ก็คือ Active Environment นะฮะสิ่งแวดล้อมที่เอื้อซึ่งอาจจะเป็นทั้งกายภาพสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะครับและที่สำคัญอีกอันนึงคือ Active System and Policy นะครับนโยบายที่ ช่วยทำให้สังคมเราเนี่ยนะครับ เอื้อนะฮะให้คนมีสุขภาพนะครับแล้วก็มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับซึ่งอยากจะย้ำนะครับตอนนี้องค์การอนามัยโลกเองนะครับแนะนำว่า การขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเราจะต้องทำให้ได้อย่างน้อย 150 นาทีถึง 300 นาทีนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราแข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกันโรคได้ด้วย
ครับในส่วนของศูนย์ TPAC สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็เป็นนกลไกในการสนับสนุนครับให้เรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้การวิจัยเนี่ยถูกนำมาใช้นะครับในการออกแบบนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆครับให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทยเราแล้วก็รวมถึงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับก็เป็นความร่วมมือครับในระหว่างภาคีที่ทำงานด้านวิชาการนโยบายแล้วก็ภาคประชาสังคมครับ
WHO congratulates Thailand on this level of commitment to promoting physical activity. Physical activity is good for the heart, bodies and mind, for all people of all ages and all physical and mental abilities. And this conference is showing the commitment Thailand has to increasing the opportunities for everyone to get those benefits. And it's vitally important that we all work together, a central feature of this conference, sharing knowledge, sharing experiences, sharing lessons learned, so we can help more people be more active and get the benefits for our health, our economies and our societies. So again, I congratulate and look forward to working with Thailand, with TPAC, with all of the stakeholders here at this conference to support the efforts to help a healthier Thailand. Thank you.
โอเคผมแปลให้นะ ก็ WHO เองเขาขอบพระคุณประเทศไทยนะครับและแสดงความยินดีที่ประเทศไทยแสดง commitment ในการร่วมมือกันที่จะทำงานให้คนเนี่ยสุขภาพดีนะครับมีกิจกรรมทางกายที่มากขึ้นในทุกกลุ่มวัยนะครับมีการทั้งมีการแชร์ องค์ความรู้วิชาการนะครับการขับเคลื่อนนโยบายนะครับแล้วก็จะทำงานร่วมกันกับ WHO ซึ่งจะเป็นภาคีที่สำคัญในการที่จะทำให้คนสุขภาพดีครับประมาณนี้ครับ